สวัสดีค่ะ ไดอารี่หลังเกษียณค่ะ วันนี้เรามาอ่านหนังสือธัมมวิโมกข์ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปีที่สี่ ฉบับที่ สามสิบเจ็ด นะคะ เรื่อง ยมกะปาฏิหาริย์โดยหลวงพ่อพระมหาวีระถาวโรนะคะ เมื่อคราวก่อนได้เล่าเรื่องพระพุทธเจ้าสนทนากับเทวดา ยังไม่ทันสิ้นข้อความก็บังเอิญหน้ากระดาษหมดซะก่อน วันนี้จะได้ต่อเรื่องการสนทนาระหว่างพุทธเจ้ากับเทวดาต่อไป ขอย้อนต้นสักนิดเพื่อให้ได้เพื่อให้ข้อความที่จะพูดต่อไปประสานกัน เมื่อพระพุทธเจ้าทรงประทับบนบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์เรียบร้อยแล้ว พระองค์เห็นเทวดาสองท่านคือ อินทกะเทพบุตรกับอังกุระเทพบุตร มีอาการต่างกันคือ เมื่อพระองค์ทรงเสด็จมาถึงบัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ใหม่ๆ ตอนนั้นมีเทวดาสามองค์ที่นั่งใกล้พระองค์คือพระพุทธมารดากับท่านอินทกะ นั่งข้างพระบาทเบื้องขวา อังกุระเทพบุตรนั่งใกล้พระบาทเบื้องซ้าย แต่พอเทวดามาเต็มอัตรา คือประชุมพร้อมกัน ท่านอินทกะกับพระพุทธมารดาก็นั่งที่เดิม ไม่ต้องเลื่อนให้ใครนั่งหน้า สำหรับอังกุระเทพบุตร ต้องถอยร่นไปทุกครั้งที่เทวดาแต่ละรุ่นมาถึง เมื่อเทวดามาพร้อมกันหมดแล้ว ทั้งอังกุระเทพบุตรก็อยู่ที่สุดบริษัทคือท้ายแถวสุด พระพุทธเจ้ามีพระพุทธประสงค์อยากให้คนที่คอยพระองค์อยู่ที่เมืองสาวัตถีได้ทราบอานิสงส์การทำบุญ คือทำบุญกับคนเช่นไรได้รับผลมาก และทำบุญกับคนเช่นไรได้รับผลน้อย จึงตรัสถามอังกุระเทพบุตรว่า เมื่อสมัยอังกุระเธอเป็นมนุษย์เธอทำบุญอะไรไว้จึงเป็นเทวดามีอานุภาพน้อยกว่าเทวดาองค์อื่นๆ ในระหว่างการสนทนากับเทวดานี้ พระองค์ทรงทำปาฏิหาริย์ให้คนที่คอยอยู่ที่เมืองมนุษย์ได้ยินเสียงการโต้ตอบกันอย่างชัดเจน ท่านอังกุระตอบว่า ในสมัยข้าพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์ได้ให้ทานสิ้นเวลาหมื่นปี โดยตั้งเตาหุงต้มเป็นแถวในระยะสิบสองโยชน์ ให้ทานแก่คนและสัตว์ไม่เลือกว่าใคร เมื่อมาขออาหารแล้ว ให้ทั้งนั้นไม่เลือกว่าเป็นคนจนคนรวย ทำอย่างนี้สิ้นเวลาหมื่นปี แต่ทว่าในการที่ให้ทานนี้เป็นกัปที่ว่างจากพระพุทธเจ้า คือไม่มีพระเลยในโลก คนที่รู้จักรักษาศีลก็หายาก เพราะทานที่ให้นี้แม้จะมีปริมาณมาก และให้โดยใช้เวลาตั้งหมื่นปี อานิสงส์ของทานนี้ก็ยังมีอานิสงส์น้อยกว่าผลงานที่เทวดาท่านอื่นทำมาแล้ว เพราะเหตุนี้สมัยที่อุบัติเป็นเทวดานี้ ข้าพระพุทธเจ้าจึงเป็นเทวดาที่มีบุญญาธิการน้อย มีรัศมีกายไม่ผ่องใสเท่าเทวดาองค์อื่น เมื่อเทวดามีศักดาใหญ่กว่ามา ข้าพุทธเจ้าจึงต้องถอยร่นออกมาเป็นระยะระยะ เพราะทุกท่านที่มาล้วนแต่เป็นเทวดามีบุญญาธิการมากกว่าข้าพุทธเจ้าทั้งสิ้น เมื่อพระพุทธเจ้าทรงสดับคำของท่านอังกุระเทพบุตร แล้วสมเด็จพระประทีปแก้วประสงค์จะให้ประชาชนที่ฟังอยู่ที่เมืองมนุษย์ได้ทราบถึงอานิสงส์แต่ละบุคคลบำเพ็ญกุศลแก่พระสงฆ์ในพุทธศาสนา พระองค์จึงมีพระพุทธฎีกาตรัสถามท่านอินทกะเทพบุตรว่า อินทกะ สมัยเธอเป็นมนุษย์เธอบำเพ็ญกุศลอะไรไว้ เมื่อมาเป็นเทวดาจึงมีศักดาใหญ่ เป็นใหญ่กว่าเทวดาทั้งปวง ท่านอินทกะทูลตอบว่า ในสมัยที่ข้าเป็นพระในสมัยที่ข้าพุทธเจ้าเป็นมนุษย์ ในวันหนึ่งพระอนุรุทธผู้เป็นพระอรหันต์ได้ไปบิณฑบาต ข้าพุทธเจ้าได้นำอาหารที่คนในบ้านจัดไว้เพื่อข้าพุทธเจ้าเพียงทัพพีเดียว ถวายแก่ท่านอนุรุทธ ในสมัยที่ข้าพุทธเจ้าเป็นมนุษย์มีโอกาสบำเพ็ญกุศลเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เท่านี้ก็พอสิ้นอายุขัย เมื่อละอัตภาพคือตายจากมนุษย์ อาศัยบุญที่ทำแล้วกับพระอนุรุทธบันดาลให้ข้าพุทธเจ้ามาเป็นเทวดาผู้มีรัศมีกายสว่าง ไม่หย่อนกับเทวดาผู้มีศักดาใหญ่ท่านอื่นๆ ท่านผู้อ่านการที่พระพุทธเจ้าตรัสถามและให้เทวดาขนาดหัวแถวกับท้ายแถวตอบตอบอย่างนี้ พระองค์มีประสงค์ จะให้บรรดาสาธุชนที่มีความเลื่อมใสในพระองค์ทราบถึงผลของการบำเพ็ญกุศลในพระพุทธศาสนา และภายนอกพระพุทธศาสนา เพื่อให้ทราบว่ามีอานิสงส์ คือผลที่ได้รับการตอบแทนนั้น มากกว่า มากกว่ากัน อย่างนับไม่ได้ ตัวอย่างท่านอังกุระเทพบุตร ลงทุนตั้งหม้อข้าวเตาไฟยาวถึงสิบสองโยชน์ ให้ทานเป็นเวลาหมื่นปี ถ้านับราคาของที่ลงทุนก็นับเป็นแสนเป็นล้านไม่ได้ แต่เมื่อตายแล้วมีอานิสงส์ที่ได้รับเพียงตำแหน่งเทวดาหางแถว ส่วนท่านอินทกะ ท่านถวายอาหารที่ท่านกำลังลงมือกิน แต่ไม่ทันกิน พอดีท่านอนุรุทธ ท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านไปบิณฑบาตพอดี ท่านเลยเอาอาหารที่ท่านกำลังจะกิน แบ่งถวายพระเสียทัพพีหนึ่ง แค่อาหารทัพพีเดียวผลที่ได้รับมาเป็นเทวดาที่มีอานุภาพ มาก ข้อเปรียบเทียบมีผลต่างกันมากอย่างนี้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสแนะนำพุทธบริษัท เรื่องทำบุญทำทานว่าควรเลือกเขตทำ เมื่อจะถวายทานก็ต้องบริสุทธิ์ คือผู้ให้บริสุทธิ์ ของที่ให้บริสุทธิ์ ถ้าบริสุทธิ์ครบสามอย่างนี้ อานิสงส์ที่จะได้รับมีก็มีผลมาก ถ้าผู้ให้บริสุทธิ์ ผู้รับไม่บริสุทธิ์ หรือผู้รับบริสุทธิ์แต่ผู้ให้บริสุทธิ์ หรือทั้งผู้ให้และผู้รับต่างก็ไม่บริสุทธิ์ แต่ของที่ได้มา ไม่บริสุทธิ์ อานิสงส์ที่ได้รับก็ไม่มากพอแก่ความตั้งใจ ผู้ให้บริสุทธิ์นั้นหมายความว่าก่อนที่จะให้ ผู้ให้ต้องเป็นผู้มีศีล และศีลไม่บกพร่อง คือรับศีลก่อนและตั้งใจรับศีล และรักษาไว้ด้วยดี ไม่ใช่เมื่อพระนำ ก็ว่าตามพระแต่ใจไม่ตั้งใจจะรักษา หรือกินเหล้าเมาสุราก่อนแล้วรับศีลอย่างนี้เรียกว่า ผู้ให้ไม่บริสุทธิ์ผลทานที่ทำนั้นมีผลน้อย แบบท่านอังกุระเทพบุตร หรือว่าท่านผู้ให้มีศีลบริสุทธิ์แต่ผู้รับไม่บริสุทธิ์ คือผู้รับเป็นโจร หรือเป็นพระเป็นเณรโจร คือบวชแล้วไม่ปฏิบัติเพื่อสร้างศีลสมาธิปัญญาให้งอกงาม บวชเพื่อประเพณีบ้าง บวชแก้บนบ้าง บวชส่งเดชบ้าง บวชส่งเดชคือบวชแล้วไม่เอาไหน เรียนก็ไม่เรียน ศีลสมาธิก็ไม่ปฏิบัติ อาศัยข้าววัดกินไปอิ่มๆ ดีไม่ดีทำลายความดีพระศาสนาด้วยการประพฤติชั่วร้าย พระเณรที่ไม่เคารพต่อพระธรรมวินัยเช่นนี้ ท่านเรียกว่าพระเณรโจร ปล้นความดีของพระพุทธศาสนา ปล้นทรัพย์สินเงินตราของชาวบ้านด้วยการแสดงตนว่าเป็นพระ แต่ภายในเป็นอสุรกาย คือเป็นผีหลอกหลอนให้ชาวบ้านหลงเชื่อ อย่างนี้ จะทำบุญลงทุนเท่าไหร่ก็หาอานิสงส์ยากเสียของเปล่า ส่วนสำหรับวัตถุบริสุทธิ์นั้น ของที่ทำบุญต้องเป็นของที่ไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ คือไม่ฆ่าเพื่อทำบุญ แต่เช่นหมูเนื้อไก่ที่เขาฆ่าไว้ขาย โดยเราไม่ได้สั่งเขา มีขายอยู่แล้วทั่วไป ไปซื้อมาทำเพื่อบุญไม่เป็นไร ถ้าสั่งให้เขาทำเผื่อเข้าในลักษณะสั่งฆ่าใช้ไม่ได้ ของอย่างอื่นก็ต้องเป็นของที่ได้มาเพื่อความบริสุทธิ์ ไม่ใช่ลักขโมยคดโกงมา เช่นขโมยเงินมาซื้อของทำบุญหรือตั้งซ่องโสเภณีเอาเงินมาทำบุญอย่างนี้เรียกว่าของไม่บริสุทธิ์ อย่างท่านอินทกะ ของของท่านบริสุทธิ์ พระที่รับก็เป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์ประเสริฐ ลงทุนข้าวทัพพีเดียวมีอานิสงส์ล้ำค่า สาธุค่ะ